ชื่ออะไรคะ
ประดิษฐ์สงครามครับ
อ่าอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้า ครับ
สี่สิบห้าปีเนาะ
ครับ
วันนี้นี่มาเข้าคอร์สสุขภาพองค์รวมเนาะที่ศูนย์อาจารย์วันนี้ตรงกับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหนึ่งนะ
ครับ ครับผม
คุณมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไร
ปวดซีกขวาครับ
อืม
ปวดตามเส้นเลยครับ
อ่าปวดเรื้อรังมาเท่าไหร่อะ
ก็นานแล้วครับ ประมาณ สี่ห้า ปีอย่างน้อย
อืมสี่ห้าปีแล้วเริ่มเป็นตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าเริ่มเป็นจากน้อยๆไปก่อน
ครับผม
จนกระทั่งเยอะขึ้น
ครับ
นะเสร็จแล้วคราวนี้คุณได้ไปบำบัดพวกนวดพวกอะไรไหม
ก็ไปครับ ก่อนที่จะมาหาอาจารย์ก็ไปที่คลินิกครับ
อืมคลิน
ไปหาหมอก็เอายา
แพทย์ปัจจุบัน
ครับ ก็เอายา วิตามิน แล้วก็แก้ปวดอะไรให้กิน
อืม
ก็สักพักก็ไม่หาย ผมก็ ก็ ก็เลยเลิกไปครับ
ก็เลยเลิกไป
ครับ ดีขึ้นครับ
อ่าแล้วได้ไปนวดไหม
นวดนี่บ่อยเลยครับ ไปหาหมอนวดคนตาบอดครับ แต่แกเก่งเรื่องเส้น อะไรอย่างงี้
เก่งเรื่องเส้น
ครับ
แต่มีประสบการณ์มาหลายสิบปี
ครับ
แล้วหมอนวดตาบอดนี่มันเขานวดให้หายไหม
ไม่ นวด สองสาม วันก็รู้สึกว่าดีแล้ว จากนั้นก็มาปวดเหมือนเดิมครับ
อ่าอีกกี่วันปวดเหมือนเดิม
สองสาม วันก็ปวดเหมือนเดิม
สองสามวันก็ปวดเหมือนเดิมดีขึ้นดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ตอนที่เขานวดให้
ครับ อ๋อ มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้เนาะ
ครับ
ตอนนวดเสร็จสองสามวันนวดครั้งเดียวนี่ใช่ไหมหรือต้องนวดสองสามวันติดต่อกัน
นวด นวดวัน คือว่านวด นวดวันนี้แล้วก็ สองสาม วัน อย่างงี้ มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ
อืม
และจากนั้นไปก็ปวดเหมือนเดิม
ปวดเหมือนเดิม
ครับ
แกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
ครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปซื้อพวกยาเกี่ยวกับเส้น แล้วก็รักษากระดูกทับเส้นอะไรมากินก็ยังเหมือนเดิม
อืมช่วงที่คุณมาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าเนาะ
ครับ
อ่าอาจารย์ได้เชื่อมพลังงานลงให้
ครับ
เนาะ
ครับ
เชื่อมพลังงานลงให้ทางโทรศัพท์
ครับ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงตอนที่ส่งเชื่อมพลังงานลงนี่รู้สึกไหมถ้าไม่รู้สึกก็บอกไม่รู้สึกรู้สึกรับคลื่นพลังงานได้ไหมหรือรับไม่ได้ก็บอกมา
ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นครับ
ช่วงนั้นอ่า มีอะไรไหม พลังงานลบในส่วนออกมาเนี่ย เป็นกลิ่น
พอตกตอนกลางคืนมาผมรู้สึกว่าได้กลิ่น
เป็นกลิ่นยังไงคะ
ก็กลิ่นเหม็นๆเน่าๆเหมือนศพ
เหม็นๆเน่าๆเนาะเหมือนศพมา
ครับ ถ้าไม่งั้นผมก็ไม่มาหาอาจารย์หรอก
อ๋อ
แต่ไอ้ที่ตรงที่ผมติดใจ ผมเคยไปไหว้ทางสามแพร่งอะไรอย่างเงี้ย และ
ไปไหว้กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งกับเพื่อนเพื่อนแนะนำ
อืม
และทีนี้มันมีเหตุการณ์
อืม
เหตุการณ์ที่บังเอิญแล้วยังไงก็ไม่รู้อะแปลกประหลาดแบบพัดลมอยู่เพดานน่ะอยู่ดีๆก็แตกหักลงมาเลย
อืม อืม
หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วก็พากันไปกับเพื่อนก็ไปทำจะทำอะไรกินอะไรเงี้ยก็คุยกันเล่นอะไรเงี้ยอยู่ดีๆพัดลมก็
อืม อืม
แตกหักลงมาเลยโดยไม่มีสาเหตุ
กี่ปีที่ผ่านมา
ก็ประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว
สี่ห้าปีเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่ม
แล้วหลังจากนั้นมาก็ก็สักสักปีปีกว่าๆอะไรเงี้ย
ก็เริ่มมีอาการที่
ครับก็เจ็บ
เจ็บขึ้นมาใช่ไหมปีกว่าๆพัดลมแตกหักทำไมถึงไปไหว้ทางสามแพร่งล่ะคะ
ไม่ก็เพื่อนมันแนะนำให้ไปไหว้อะไรงี้เผื่อจะดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เรื่องก็
มันมีแต่ผีนะ ตรงนั้นน่ะ เป็นชุมนุมของสิ่งที่ไม่ดีนะ
ครับ ครับ
อืม ไปทำพิธีว่างั้นเถอะ
ครับ
ไปกี่ครั้งอ่ะ ไปทำกี่ครั้ง
ก็ครั้งเดียวนะครับ
เป็นครั้งเดียวนะ อืม เอาลองเดินดูซิตอนนี้เบาเริ่มเบาบ้างไหม ซี่ขวา
เนี่ยดัง <chuckles>
อืม มันดัง แต่ช่วงช่วงที่จะส่งพลังให้ไม่ดังใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดีขึ้น
รู้สึกว่าแน่นขึ้นเลย
แน่นขึ้นนะ โอเค ไม่เป็นไร ดีขึ้นบ้างไหม ตอนนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ส่งพลังให้เนาะ เดี๋ยวจะได้เช็คตรวจตาม
แต่แต่มันก็ยังปวดเหมือนเดิม
อ่า เข้าใจ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะลองเชื่อมพลังให้ดูนะ
ครับ
แล้วศาสตร์นี้คุณรู้นะว่าเป็นอะไรเคยคุยกับอาจารย์แล้วนะ นะ แล้วก็ศึกษาดูหลายคลิปแล้วนะ
ครับ
เราต้องมีความเชื่อนะ โอเคนะ
ครับ บอกอะไรอย่างงี้
อ๋อ อยากให้อาจารย์ทำอะไรนะคะ
ให้เอาพลัง
ที่ไม่ดีออกไปนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นแล้วกัน เป็นยังไง กระดูกข้างตรงไหมอืม
ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ตั้งแต่กลางหลังลงมาเป็นรูปฟันปลา
เป็นรูปฟันปลานะ
แล้วก็
แล้วก็เคลื่อนนะ
เคลื่อนค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับกระดูกฝรั่งเลยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้เหมือนกับฝรั่งเลย คือเคลื่อนแบบ
เคลื่อน
สันดิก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 ไม่แน่นเลยนะ
ค่ะ
อ่า ไม่แน่นเลย
แต่พอถ้าผมไปออกกำลังกายนะมันมันมันจะตึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ถ้าผมไปออกกำลังกายอะมันจะตึงอยู่ตรงนั้น
มันจะเป็นอะไรนะ
มันจะตึงปวด
ตึงค่ะอาจารย์
จะตึงปวด
ครับ
อืม นี่นี่
มันเหมือนอ่ะลองเงยหน้าขึ้นนิดนึงมันเหมือนกระดูก กระดูกเอ็นเป็นบางข้อ
อืม
แอนทรุดเป็นบางข้อนะคะ
แล้วเธอลองดูซิมันไม่แน่นนะลองลองจับจับที่มันไม่แน่นสิ
ค่ะ
เออเห็นไหมเออเดี๋ยวให้ดู นี่มันไม่แน่นมันจะเคลื่อนเหมือนเหมือนกับฝรั่งอะนะ อืมเออเนี่ยเนี่ย
อันนี้เชิงกรานมันถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกเชิงกรานนะบั้นเอว
ใช่ไหม
เนี่ยมีปัญหา
ครับ
เนี่ยบั้นเอวกระดูกห่าง
อ่ามันกระดูกห่างใช่ไหม
ค่ะกระดูกไอเชิงกราน
ห่าง
ค่ะมันมันเหมือนมีมันมันมันยุบเนาะ
อืม
มันเหมือนจะห่างกันอ่ะ
แล้วก้นกบเป็นยังไง
ก้นกบดีค่ะ เพราะจะมีปัญหาพวกนี้
อืมพวกเส้น
ค่ะ
คราวนี้อันนี้จะส่งผลให้ยังไง
อันนี้จะทำให้เราปวดเมื่อยนอนก็ไม่อิ่มหนักทั้งตัว
อืม
มือเท้า
อันนี้ตามอันนี้ตามหลักแผนไทยนะ
ค่ะ
อันนี้ตามหลักแผนไทยก่อนเนาะ อืม แล้วกระดูกตรงนั้นมันห่างใช่ไหม
กระดูกเขามันเหมือนกระดูกยุบ
แล้วกระดูกห่างตรงไหน
กระดูกข้อต่อตรงนี้ค่ะ
มันห่างใช่ไหม
ห่าง
อืมเขามีเป็น
ช่วง ช่วงเอวนี่ก็ห่างยุบเป็นบางข้อ
ยุบเป็นบางข้อนะ
เหมือนกับมันเคลื่อนด้วยอะค่ะ
มันเคลื่อนด้วยนะ
ค่ะ คำกระดูกคำไม่ถึง
แล้วตรงไหนที่มันจะ ให้ให้เขาเห็นว่ามันห่างชัดเจนตรงไหนวิไล จับมือเข้ามาใส่ดูก่อน
นี่ค่ะที่หนึ่ง
อ่าเอามือแหย่ตรงที่เขาแหย่น่ะไม่ต้องไปจับนั่นแหย่ตรงที่เขาแหย่
เนี่ย นั่งตัวตรง
นั่งตัวตรงอ่า
อ่า
มันจับคน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ความรู้สึกนิดๆเพราะเราเหยียบไม่ถึงจะเจ็บ
เห็นไหมเป็นเป็นเป็นร่องใช่ไหมพี่ไร
มันมันบุ๋มลงเลย
มันบุ๋มเลยใช่ไหมไอ้หนูจำไม่ได้นั่งท่านี้แล้วมันบุ๋มนะแล้วตรงไหนอีก
เนี่ยแต่นี้นี่มุมหนึ่งเนี่ย
มุมหนึ่งจับได้ดีๆ
นี่ค่ะ
จับตรงมือที่เขา
นี่ค่ะอ่านั่นแหละแย่ลงลึก
เออเออเนี่ย บุ๋มเลยเห็นไหม
เป็นร่อง
ๆใช่ใช่
กระดูกห่างใช่ไหมตรงนี้
นี่แหละ มันเหมือนกระดูกกระดูกมันจะเป็นรูปฟันปลาสลับกันค่ะมันจะไม่ตรงบล็อกมันมันจะเคลื่อน
เคลื่อน
เคลื่อนหลายข้อนะแต่ละคำจะไม่ค่อยเจอ เพราะเป็นรูปเคลื่อนอยู่
อืม
ไม่รู้ว่าข้อไหนเป็นข้อไหน
เออแต่ก็เห็นชัดอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะเห็นชัดอยู่อันนี้ก็อันนี้พาให้อันนี้ยึดแน่นเปี้ยเลยกดไม่กระดิกเลย
อยู่นี่ อืมเวลาเวลานั่งอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอาเวลานั่งตรงนี้ยึดเหรอ
ไม่ต้อง ก้มยิ่งยึดกว่านี้อันนี้ขนาดนั่งตรงแทนที่จะนิ่มอันนี้กดแข็ง
อืม
แข็งเป๊กเลยเนี่ยยึด
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ยึดมาเลยลึกๆเลยใช่ไหม
ค่ะ อันนี้พลังงานลบฝังอยู่
อืม อืม อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะส่งพลังให้นะตั้งใจยกมือพนมนะลูก หายใจเข้าลึกๆ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อาจารย์ส่งพลังงานแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นยังไงคะกระดูกที่เป็นฟันปลาดีขึ้นไหม แล้วก็กระดูกที่ห่าง อยู่สองจุดมั้งที่กระดูกห่างเนาะ คุณเอ็กซ์ก็ได้จับดูเนาะ ใช่ไหมพูดดังๆเอ็กซ์
ครับ
อ่า มันเป็นร่องนะ เป็นมันมันห่าง ชัดเจนเลย
อันนี้กระดูกเคลื่อนเข้าที่แล้วนะคะ
อืม แล้วที่เป็นร่องที่ห่างอะ
ค่ะ
เข้าที่หรือยัง
เข้าที่แล้วค่ะได้แล้ว
แต่ตอนนั้นมันกระดูกห่างใช่ไหม
ค่ะกระดูกมันห่าง
เอาคุณเอ็กซ์ลองจับดูสิ อ่า ทำที่ดีๆนะคะ เอาให้แน่นอน เอาให้แน่ใจนะคะ ตอนนั้นเป็นร่องคุณคำชัดเจนอยู่นะตอนนั้นนะ
ครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
ชัดเจนไหม
ครับ
ชัดเจนไหม
ครับ
อ่า ไอ้ร่องก่อนหน้านี้ เออไงหน้าคุยสิ ก่อนหน้านี้ร่องนี่เป็นยังไง
มันเป็น
เป็นหลุมเลยใช่ไหม
ครับ
สองหลุมเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไง หาเห็นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมันมาชิดกันแล้วนะกระดูก
ครับ
อาจารย์ได้นวดไหม
ไม่ได้นวดครับ
อ่า ส่งพลังแค่ประมาณ กี่นาที
ห้านาทีห้านาที
เท่านั้นเองนะ
ครับ
แล้วก็ให้เคลื่อนเดินหน่อยอะไรหน่อยให้เข้าที่นะ
ครับ ครับ
เป็นไงอัศจรรย์ไหม
ครับ
อ่า กระดูกเธอห่างที่เธอเจ็บซีกซ้าย แล้วเราเดี๋ยวเราจะดูเรื่องให้แผนไทยเข้ามาดูร่วมอีกทีหนึ่งลงลึกถึงกระดูกถึงเซลล์ ซึ่งมันบล็อกเธอไว้ ถ้าพลังงานก็อย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเป็นวิทยาศาสตร์นะ วันนี้เรามาเข้าคอร์สอบรมสุขภาพองค์รวมนะคะ
ครับ
จะได้เข้าใจระบบทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ